ตอนนี้น้องเตยของเราก็ออกปฏิบัติภารกิจนะครับ โดยการมาประชาสัมพันธ์ PR ลานออดหลอดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ กับลานออดหลอดตอนนี้น้องก็มาประชาสัมพันธ์พื้นที่ตรงนี้รวมถึงถ่ายรายการไปด้วยนะครับ
เวลาหมดก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้า มันเราตลาดนี้ ถ่ายรูปนะ
ตอนนี้น้องเตยของเราก็มาออกภารกิจ ถ่ายรายการ สถานีบันเทิงทางช่อง Live Channel นะครับ โดยออกประชาสัมพันธ์ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษใจกลางเมืองนะครับ เป็นลานออดหลอดนะครับ ติดกับแม่น้ำนะครับ เป็นสถานที่สุดฮิตนะครับ น้องเตยก็มีได้รับการสนใจจากประชาชนชาวศรีสะเกษมากมายนะครับ ในการมาขอถ่ายภาพด้วย นะครับ ไลฟ์สดๆนะครับเบื้องหลังการถ่ายรายการสถานีบันเทิงทางช่อง Live Channel นะครับกับการปฏิบัติ ภารกิจของน้องเตยนะครับมิสแกรนด์ศรีสะเกษ 2016 คนล่าสุดเลยนะครับ ที่สถานี รายการสถานีบันเทิงนะครับ ที่นี่ ลานออดหลอดสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ขนมครกใบเตยสิงคโปร์ค่ะ อ๋อ มันจะนิ่มๆเลยอ่ะ ใช่ค่ะ ชอบมากเลยใบเตย ขาย ขาย ทุกวันใช่ไหมคะ ค่ะ เราขายที่อื่นด้วยไหม ก็มีถนนคนเดิน
เตยก็ได้กินขนมฟรีๆนะครับ หลายเจ้าแล้วนะครับ ที่ชาวศรีสะเกษให้ฟรีหลายอย่างกินหลายอย่างแล้วนะครับ ใจดีมากๆนะครับน้องๆก็มาขอถ่ายภาพด้วยเยอะแยะเลยนะครับ
ยังไม่มีคนเข้ามาเลยเหรอแต่ คนที่มา
น้องเตยเป็นไงบ้างครับวันนี้มาที่ลานออดหลอด
คือตอนแรกเรามองมาเราประทับใจตั้งแต่ข้างหน้าทางเข้าแล้วค่ะ คือทางเข้ามีประดับไฟศรีสะเกษมีรถสามล้อ แล้วก็มีป้ายลานออดหลอดคือเขาประดับไฟสวยมากค่ะ แล้วพอเดินเข้ามาเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกอย่างจริงๆนะคะ ก็คือ มีทั้งเสื้อผ้าอาหารสดผักดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยมีครบค่ะมาแบบว่ามาเป็นครอบครัวก็ได้ทุกอย่างกลับไปทุกคนแน่นอนค่ะ
แล้ววันนี้รู้สึกว่าได้กิน ของฟรีไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
อิ่มค่ะ
อิ่มมากค่ะ แล้วก็ประทับใจอันนี้ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
น้
น้ำกระเจี๊ยบที่คุณพ่อเขาบอกว่าเป็นคนปลูกเอง
แล้วก็ทำเองใช่
ทานเอง แล้วก็ขายเองก็มีหลายอย่างนะคะมีผักที่ทำเองข้าวปลูกเองอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้ว
เป็นผลิตภัณฑ์ที่พื้นบ้านทำเองซะเป็นส่วน
ทำเอง
ก็คือลานออดหลอดก็เต็มไปด้วยของที่ชาวศรีสะเกษเนี่ยทำเองปลูกเองแล้วก็มาขายให้ชาวศรีสะเกษด้วยการอุดหนุน
ใหญ่ ใช่ ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ประทับใจตรงนี้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราไปถามก็แบบของทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเฮ้ยปลอดภัยสะอาดด้วยนะคะ
อ่า
โอเคเดินคุยกันไปเรื่อยๆเลยครับ
คุณแม่ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
รายการคือหมายถึงว่า
ไม่เราต้องถือเพราะว่าเรามาชิมน้ำ
เป็นไงบ้างที่สนุกไหม ภารกิจต่อไปไปที่ไหนบอกด้วยเคยบอกด้วย
ภารกิจต่อไปเราจะไปไหน
ถามเดือไปไหน
พรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้เราจะไป ใช่ไปทำบุญที่วัดนะครับ
ฝากติดตามรายการสถานีบันเทิงด้วย คุณต้องบอกช่องอะไรไปทำเถอะ ที่ขึ้นข้างล่าง3 2 action ปิดรายการ
เราก็ ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วแล้ววันนี้ เรามีความรู้สึกว่าเราเต็มอิ่มมากเลยเนาะวันนี้
อิ่มมากเลยค่ะ ของกินอร่อยเยอะแยะมากเลยค่ะ
บอกว่าความสนุกยังไม่จบเท่านี้นะคะพรุ่งนี้มี
พรุ่งนี้เราเป็นวันร้ายใหญ่ด้วยนะคะ
กิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีไปถวายช้าง
อ่า
แล้วก็มีไปวัดนะคะ แต่เรายังไม่บอกว่าวัดอะไรรอติดตามกันได้พรุ่งนี้แล้วก็จะมีการไปทำบุญถวายโลงศพค่ะ
รอติดตาม
แล้วก็ตกตอนเย็นมาก็ตามวันพระใหญ่แล้วก็จะไปเวียนเทียนนะคะ
อืม
ก็สามารถติดตามความคืบหน้าของเราได้ในวันพรุ่งนี้
ก็คือสรุปคือพรุ่งนี้เป็นสายบุญนะคะวันนี้สายกินส่วนพรุ่งนี้สายบุญนะคะก็รอติดตามกันนะคะ
ปิดท้ายรายการไง อ่ะ5 4 3 2 1ปิดท้ายรายการ
ค่ะก็ฝากติดตามรายการสถานีบันเทิงด้วยนะคะทางช่องของ PSI ค่ะ
จำสถานีบันเทิงสถานีความสุขสถานีความพรรษาวาไรตี้ได้ไหม
สถานีบันเทิงสถานีแห่งความสุขสถานีแห่งความหรรษา
แบ่งกันน้อง คนละวัน
สถานีแห่งความหรรษา
วาไรตี้อะไร
ลงที่วาไรตี้ได้ไหมคะ
โอเค
โอเค อ่ะ
พูดเลยใช่ไหมไม่ต้องไปอะไรใช่ไหมคะ
3 2 1 action
สถานีบันเทิง สถานีแห่งความสุข สถานีแห่งความหรรษา
วาไลตี้
เย้
เหมือนกัน
ไปเดินได้เลยพี่เป็นยังไงได้เลย ภาพเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันเดิน
เดินกลับใช่ไหมทีนี้
จ้ะ
อยากจะบอกว่าเหงื่อท่วมตัว โอ้ ได้มา
มีความไปกิน อะไรนะทาโกยากิ
โอเคมา
เป็นโปรโมท
พี่เตยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอถ่ายรูปอีกนิดนึงมาพี่กุ้งในมุมนี้ได้ลูกมุมนี้ได้ แสงเยอะมาก นี่ค่ะเอานี่ได้ลูกนี่ได้
ใช้โทรศัพท์เดียวกันเลย
เป็นไงน้องเตยวันนี้ ถ่ายเสร็จหรือยัง
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ คนก็มาเดินเรื่อยๆนะคะกับทุกร้าน
ดิวเราไป
ก็บอกว่า
ร้านทาโกยากิให้คุณพี่เขาหน่อยไป แถมให้
มาค่ะ ร้านทาโกยากิ
นู่นค่ะนู่นค่ะ
แล้วก็ เฮ้ย ไม่เป็นไรค่ะ ก็สวัสดีค่ะคุณพี่บอกว่าแถมทาโกยากิให้ด้วยนะคะเขาเรียกได้ว่าที่นี่ของกินมีหลายอย่างอันนี้ทาโกยากิมีปูอัดมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็แซลมอนนะคะขายยังไงเหรอคะ ลูกละ5 บาทนะคะสั่งเป็นกล่องหรือว่าเป็นชิ้นก็ได้อร่อยใช่ไหมคะ สดๆร้อนๆมีกล่องใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะ กล่องใหญ่แบบนี้ก็สามารถบรรจุได้มากกว่า10ลูกนะคะ เรียกได้ว่าที่ตลาดหลวงศรีสะเกษของเรา มีทุกอย่างจริงๆค่ะ อาหารเครื่องดื่ม ของสดเช่นผักดอกไม้แล้วก็มีเสื้อผ้าให้ช้อปปิ้งมากันแบบครอบครัวได้ทุกอย่างกลับบ้านแน่นอนค่ะ ไปดูอย่างอื่นกันนะคะ
อยากชั่ว
หมดแล้วใช่ไหม
หมดตัวแล้วล่ะ
มีคนอยากถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ แต่ก็ไม่กล้ามา อ๋อได้ขนมฟรีอีกแล้ว
ขนมหน้าตาน่ารัก
อ่ะโปรโมทร้านให้หน่อย
เอาร้านมาข้างหน้าก็ได้ค่ะ จะได้มีแสงแล้วจะได้ถ่ายรูปสวยๆร้านขนมเค้กนี่ก็มีเค้กหลายอย่างแล้วเค้กกล้วยหอม อันนี้เขาเรียกว่าเค้กอะไรนะคะแฟนตาซีเค้กแฟนตาซีหน้าตาน่ารักนะคะ เป็นกล้วยกล้วยวาดเองเลยไหมคะ ทำเองนะคะ มีกระต่ายมีวิหน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ขนมมีหลายอย่าง อันนี้เอแคร์ของชอบเลย มีขนมปังนะคะ มีด้วยไข่หลายอย่างขายดีไหมคะแม่
ก็ได้เรื่อย
ได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ทำเองด้วย หน้าตาทำเองทุกอย่างด้วยนะคะ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้ถ่ายรูปใช่ไหมคะ ถ่ายรูปได้นะคะ ได้ค่ะ
20 บาทใช่ไหม
มืดไหมน้องดิวไม่ค่ะเดินออกมา ไกลไปไหมคะ นะคะ
อีกรูปนึงนะคะ
เดี๋ยวฝากเชียร์ด้วยนะคะมิสแกรนด์ศรีสะเกษค่ะ ยังไม่ได้ ยังค่ะแต่เป็นตัวแทนของน้องดิวค่ะแกด้วยนะคะ
มาเร็ว
ไปตัวแทนบ้านเรา ตัวแทนบ้านเรา ตัวสูงมากค่ะฝากค่ะ มันมืดไหมคะ
บัวมาถุงใส่
ขอถุงใส่หน่อยค่ะ ได้ค่ะตัวเล็กระวังนะคะ มืดไหมคะ
หัน
ระวังทางนี้หรือเปล่าคะเดี๋ยวเราไปยืนตรงนี้
ให้ไฟส่อง
นางเป็นเมียนักร้องแล้วค่ะ ดีเราก็ได้เป็นเมียนักร้อง อยู่ตรงนี้แหละ พาเตยไปถ่ายรูปกับ พี่เขาหน่อยน้องเขาหน่อย
ขอบคุณค่ะฝากเชียร์ด้วยนะคะ ไปคุณแม่คะขอบคุณมากๆค่ะ
พาไปโปรโมทเพลง
โปรโมทเพลง
เมื่อตอนกลางวันนะคะ มีคนบอกว่าอยาก
ใช่
ฟังมิสแกรนด์ร้องเพลงนะคะ
จัดให้
ตลาดสีไหว้บัดดีเหรอคะ
ขอมิสแกรนด์เข้าแทรกนิดนึงน้องอยากร้องเพลง
ไม่ร้องเพลงไม่เท่าไหร่นะคะ
เอาเพลงอะไรดี
ยังอยู่ในมือเลย
เมียเขายืนคุมอยู่
เอาเพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
น้องเตยน้องเตยอยู่ตรงกลาง
เต้นได้ค่ะ แต่หนูไม่สามารถร้องได้นะคะ
ให้น้องเตยเต้นหน่อยครับ
เรามีหน้าที่
โอเคไหมคะ
โอ้ยขอบอกว่าไอ้เนี่ยสายเนี่ยแบบว่า คลาสสิกมาก
คือหนูเข้าใจว่าอากาศมันร้อนนะใส่เสื้อแขนยาวมาด้วย ร้องค่ะร้องค่ะเดี๋ยวเต้นให้ค่ะเพลงอะไรก็ได้
ๆหนูอาจจะร้องเพลงอะไร
หนูร้องเพลงไม่เป็นค่ะร้องเพลงไม่ถูกคีย์ค่ะคุณพี่
ถ้าหนูไม่ร้องพี่จะร้องนะคะ
ได้ค่ะให้คุณพี่ร้องเดี๋ยวหนูเต้นให้
เอาเพลงอะไรดีคะเอาเพลงอะไรดี ขอใจเธอแลกเบอร์โทร ขอใจเธอแลกเบอร์โทร มันร้องยังไงคะ
ท่านกำลังเข้า
แบบ
ตอนนี้จะเป็นการเต้นนะคะ
จากพ่อแม่พี่น้องศรีสะเกษบ้านเฮามาเด้อค่ะเด้อพามิสแกรนด์มาเที่ยวบ้านเฮามาเด้อค่ะ
มาเลยค่ะ ขอมารับเลยจ้า
อ่ะมีเสียงมาบอกว่าให้มิสแกรนด์เต้นให้ดูหน่อย
น้องเตยกำลังจะเต้นดูจากชาวศรีสะเกษอยากให้น้องเตยเต้นให้ดูนะครับไม่รู้น้องเตยจะเต้นหรือไม่
วางของกินก่อนนะคะ ขออนุญาตวางของกิน
เนี่ยไม่ที่รู้เรื่องเนี่ยเรื่องนี้
อันนี้เงินแยกกันชัดเจนนะคะนี่เงินคุณพี่
เดี๋ยวสลับกันนะคะ
เดี๋ยวนะขอเจ๊คิดเพลงก่อนนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ ดนตรีขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเต้นเพลง
ไกลไปไหมพี่ไกลไปไหม
เอาเลยค่ะเพลงอะไรก็ได้ โอ้โอ้
ไม่ค่อยหา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบบอกให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
เนี่ยได้ด้วย เย้
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆที่มาร่วมสนุกด้วยกัน
สำหรับที่เปิดวันนี้เราก็
สำหรับที่เราเปิดวันนี้เราก็ได้ค่าขนมแล้วเรากลับเลยค่ะ
ขอบคุณน้องที่มาช่วยนะคะ
อันนี้คือ
คือสัตว์รวมแล้วเป็นของเรา
เราแยกกันชัดเจนเนาะตอนแรก
เดี๋ยวฉันถือให้ก็ได้จ้ะเธอเหมาะกับคนที่เลี้ยงนางงามที่สุด
อ๋อมี 70 บาทเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ
ขอให้ ได้รายได้เยอะๆนะคะ
สู้ๆค่ะ
ได้เยอะแล้วเอาไปทำบุญด้วยนะคะพรุ่งนี้วันพระใหญ่ แบ่งไปทำบุญบ้างนิดนึง
ไปทำบุญนะคะ
ขอให้ได้เป็นที่หนึ่งของโลกนะครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยพอน่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมที่มาร่วมสนุกกันนะครับ
ค่ะ พี่ขอยืมเสียงไปลองเพลงในอยจ้า เวลาพี่เก็บแป๊บนึงได้ค่ะ
ได้รับไข่เป็ดอีกแล้วนะครับวันนี้มาตลาดได้เยอะมากนะครับได้รับขนมวันนี้ไข่เป็ดฟรีที่ ทำเองนะครับผลิตเองไม่ใช่สิเลี้ยงเอง
อุ้ยคุณแม่น่ารักจังเลย
ขอบคุณมากนะครับ
อุ้ยน่ารักจัง
ขายดีๆนะคะพ่อจ้า
คืออันนี้ก็เป็นไข่ที่ทำเองนะคะ เขาเรียกชื่อว่าอะไรนะคะ
ไข่เค็ม
เป็น
เป็นเหมือนผลิตภัณฑ์โอท็อปเนาะ
อ๋อพี่เขาจะมอบอันนี้ให้อีกแล้ว
อ้าว
เป็นข้าวไรซ์เบอรี่ของศรีสะเกษ
ข้าวของศรีสะเกษเรา
ของศรีสะเกษด้วยนะคะ
นี่ของดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อันนี้เราเอาขึ้นไปโปรโมทบนเวทีได้เลย
ตอนนี้อยู่ลานออดหลอดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ใช่ เรียกได้ว่าเป็นของดีของศรีสะเกษเรามีหลายอย่างนี่ค่ะข้าวไรซ์เบอรี่ปลูกเองค่ะอันนี้ครึ่งกิโลใช่ไหมคะ
ค่ะครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
30 บาท
30 บาท อันนี้ห่อละ 30อันนี้ราคาส่ง
ในราคาส่งค่ะ 5 กิโล 60ในราคาส่งเลย
ถูกมาก ถูกมากค่ะแล้วก็เป็นข้าวที่ปลูกเองด้วย
ค่ะ
สะอาดแล้วก็อร่อยแน่นอนค่ะ
เกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์ด้วย ต้องมาลองนะคะที่ตลาดออดหลอดของดีของศรีสะเกษของเรามีเยอะจริงๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ว้าว
โอ้ได้สลัดอีกแล้ว <laughs> ได้เยอะมากเลยนะครับวันนี้
เดี๋ยวสลัดต้องเอาออกสลัดต้องเอาออกมา อุ๊ย คุณภาพครับจริงๆค่ะเต็มถ้วยเลยค่ะอันนี้ปกติราคาเท่าไหร่คะ
เชิญที่ร้านไหมคะ
ได้ค่ะถ่ายรูปนะคะ
PR ร้านให้พี่เขาหน่อย
คุณภาพครับจริงๆค่ะ
เอาป้ายหน้าร้านตัวเองหน่อยคะ
สเต็ก29 บาทหมูปลาไก่มีสเต็กด้วยค่ะ
อันนี้ปากสเต็กปลาด้วยนะคะ
สเต็กปลาอันนี้สเต็กหมู
หมูค่ะ
แล้วก็มีสลัดสลัดคือคุณภาพเต็มกล่องมากๆค่ะแน่นค่ะ
30 บาทค่ะ
30 บาทนี่นะคะคือเหมาะสำหรับคนที่ healthy แล้วก็กำลัง diet อยู่จริงๆค่ะคือมันได้เต็มกล่องจริงๆค่ะ แล้วนี่ที่คุณพี่เจ้าของร้านนะคะใจดีมากๆเลยคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะคุณพี่ถ่ายรูปโดนเสาไหมคะขยับมาอีก สวยไหมคะ ได้ค่ะ ใจงี้ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ถุง
มีได้เยอะมากๆเลยค่ะ
เอาให้ เอาเป็นอะไรดีคะหมูปลาไก่ ได้หมด ให้เลือกค่ะมีสิทธิ์เลือกจะต้องเฮ็ดอย่างเราก็จะไปอยู่หมองอื่นอันนี้หลอด
ตามจัดสรรตาม ความอนุเคราะห์ให้เลยค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะอันนี้ก็ 30 บาทใช่ไหมคะ
เอาตรงนี้ เอาปลานะ 29ค่ะ
อันนี้29สลัด30คือได้เยอะมากค่ะ
พับนี่ก็พับ
ยังไม่เต็มอีกเดียวเดี๋ยว
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้สองอย่างเลยนะคะ
ขายดีๆนะคะ
เย็นนี้
ค่ะ
เย็นนี้ไม่ต้องเสียค่ากับข้าวแล้ว
วันนี้
ได้เยอะมาก
ได้
คน
ค่ะของ
เยอะมาก
ศรีสะเกษใจดีไหม
เต็มไม้เต็มมือมาก
คนศรีสะเกษใจดีมาก
ใจดีไหมตอนเนี้ยใจดีเนาะ
เลยค่ะ
คนศรีสะเกษให้อะไรไปเยอะมาก
ใจดีมาก ของก็อร่อยนะคะ
เป็นไงคะนางอยากเป็นสะใภ้ศรีสะเกษหรือยังคะตอนคุณพี่อยู่มา3 เดือนคุณพี่ก็เลงแล้วเลงอีกอยู่ค่ะ
ได้หมดนะคะจริงๆคนศรีสะเกษเห็นไหมคะน่ารักและใจดีค่ะ
น่ารักนะ
ออกพอหรือยัง
คือเขาก็แบบว่าเห็นเรา
ทางนี้
ตรงกลางก็ได้
เขาก็แบบมีของมีได้หลายอย่างนะคะได้ข้าว ได้เมื่อกี้ก็สลัดกับสเต็กได้หลายอย่างนะคะที่
ครับ ได้กินสเต็กฟรีด้วย
อุ้ยคุณแม่ค่ะ
โอ้ได้อีกแล้วได้ถั่วต้มเหรอ
คุณแม่ถั่วต้มคุณแม่ให้ถั่วต้มคุณแม่ทำเองใช่ไหมคะปลูกเองด้วยไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่ได้ฟรีวันนี้นะครับ
ปลูกเองทำเองทุกอย่างเลย
ของกิน
ขอกิน
เอาของกินข้างหลัง
ร้านคุณแม่ก็ยังมีผักปลอดสารพิษนะคะที่ทำเอง
คุณแม่ปลูกเองเนาะ
มีถั่วค่ะมีมะเขือเทศมะนาวมีพริก มีคะน้า อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
มะเขือไง
มะเขือ
มะเขือดูได้จากคะน้าก็ได้ค่ะคะน้าที่แบบว่าหน้าตาสวยนะคะไม่มี อะไรเจาะด้วยค่ะคือปลอดสารพิษแล้วก็สะอาดจริงๆขอบคุณมากๆค่ะคุณแม่ค่ะ ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ เห็นไหมคะบอกเลยว่าคนศรีสะเกษใจดีมาก
ใจดีมาก
คือถึงอากาศร้อนนิดนึงแต่คนก็มาเดินเยอะนะคะ
ใช่
โอเค สวัสดีค่ะช่วงนี้ช่วงมิสแกรนด์ศรีสะเกษพบทุกคนค่ะ
<laughs> ศรีสะเกษพบประชาชนนะครับช่วงนี้
พบประชาชนมิสตอนช่วงหลัง6 โมงเย็นนะคะ
ใช่ พี่สงสัย
อะไร
ถ้าจะส่ง
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
พี่เดินไปแล้วเหรอ
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ก็คุณพ่อก็ได้ให้เราชิมแล้วนะคะบาร์บีคิวอร่อยมากค่ะเนื้อนุ่มมากเลยค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะคุณพ่อค่ะมิสแกรนด์ศรีสะเกษค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดี ขอบคุณมากครับ
มีทั้งเสื้อผ้าอาหารมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะก็ยังมีร้านกระเป๋าและพิเศษสุดคือมีร้านที่สะดุดสุดคือร้านขายของเก่าก็ยังมีนะคะ
ใช่
เรียกได้ว่าคือไม่เล็กนะคะ มาเดินก็ได้ครบทุกอย่างจริงๆค่ะ แวะมานะคะเขาเรียกว่าเป็นตลาดแห่งใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่า
ของศรีสะเกษ
ไม่ใหม่ค่ะคนร้านค้าเยอะคนมาช็อปมาแวะเยอะมากค่ะตลาดอลอดอันนี้ตรงสะพานอะไรนะคะ
สะพานขาว
สะพานขาวคือทำเลดีนะคะบรรยากาศดีเป็นที่โล่งแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟนู่นนี่นั่น
ข้างๆก็เป็นแม่น้ำ
ดีมากค่ะมีแม่น้ำค่ะคือบ้รรยากาศดีเหมาะค่ะมานั่งเล่นก็ได้มาทานข้าวเย็นหรือว่ามาช้อปปิ้งก็ได้ค่ะ
ขางๆใช่
เปียกมากเลยค่ะ
นะพี่ดิวนั่งยืนเดินเมาส์มอยกัน
คือเหมือนมาช้อปปิ้งมากเลยค่ะของเต็มไม้เต็มมือค่ะ
ดูนะครับของที่เราได้ฟรีวันนี้นะครับ ชูหน่อยเร็ว เยอะมากนะครับ
คนศรีสะเกษน่ารักค่ะ
คนศรีสะเกษน่ารักมากแบบผ่านร้านไหนก็ให้ฟรีหมดเลย
คนถือของไปแล้ว
ตอนนี้มีความเปียก มีความสนุก มีความเมาส์มอยหอยกา
ของแสบสุดแล้วนะคะเนาะ
จริงอีหลี แบบอีหลี
ของกินกันร้ายนะคะกระใจดีนะคะสถานงามมาแวะเบิ่งได้เลยค่ะตลาดอลอดนะคะไปไงมาไงติดถนนติดสะพานติดแม่น้ำบรรยากาศดีมากินข้าวก็ได้ด้วยจ้า กินข้าวก็ได้มาเดินช้อปปิ้งกับหมู่ก็ได้เลยสิมากับครอบครัว การแนะนำเลยจ้า แวะช็อปแวะชิมแวะช้อปปิ้งได้ที่ตลาดอลอดนะคะ เพราะว่า บรรยากาศดีสะอาดด้วยเราดูบรรยากาศรอบข้างได้นะคะ มีตกแต่งไฟมีต้นไม้ใหญ่ด้านนี้ก็เป็นแม่น้ำนะคะ
แม่น้ำติดเลย เป็นริมแม่น้ำตลาดตรงนี้
แม่น้ำ แล้วคนใจดีนะคะเห็นวิ่งเมื่อกี้คุณแม่เขาก็ให้ของเรามาหลายอย่าง น่ารักค่ะ แล้วกลับไปเราก็ต้องแบบว่าไม่ต้องทานอาหารเยอะแล้วค่ะที่คุณแม่ให้มาเยอะมากก็ต้องขอบคุณนะคะชาวศรีสะเกษน่ารักมากเลยค่ะค่ะ
ถ่ายรูปไหมครับถ่ายได้นะครับ
หนูได้ยินว่าน้องเตยหรือเปล่าคะเมื่อกี้
<laughs>
ถ่ายไหมคะ
มีคนแอบรู้จักด้วย
ได้
ได้ไปดูหรือเปล่า
คนศรีสะเกษเราอยากถ่ายรูปแต่อาจจะยังอายอยู่นะครับแต่เขาก็ตัดสินใจถ่ายแล้ว
ได้ไปดูหรือเปล่า
ได้ไปดูหนูไหมคะ ดูอยู่ค่ะจำหนูได้ไหมคะบนเวทีกับตอนนี้
ไว้ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปบุกไปฝั่งนู้นเลยลูก
อยู่ที่เตียงเลยนะ เหนียว
หนูเตี้ยมันนี่ เขาไม่ขึ้นข้างบนนี่ไม่สูงเลยนะหนึ่งสอง สวยมาก
มีแฟดไม่ตายนะคะ แม่พี่แฟง
มันมีแสงบ่เก็บเฮ็ดจะได้หลัง
ก็ปีดี
ปิดตรงไหนล่ะแม่วิบ่ฮู้ สวยมาถ่ายพิธีเดี๋ยวหนูถ่ายให้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ปิดแสงให้แม่นะ มามามา เอากล้องนั้นไป
ได้ค่ะยืนข้างบนเลยได้ค่ะได้ค่ะ
เหนื่อยไหมเธอเหนื่อย
รีบมาถ่ายก่อนเหรอ นี่แสงเปล่าแบบนี้